แต่ถามว่าเคยเจอไหมเรื่องเรื่องแบบ เรื่องแบบตามกลับบ้านอะเคยโดนนะ ในเชิงที่แบบ ไม่รู้อะมินเคยทำงานตอนเด็กๆแบบตอนสักประมาณแบบอายุแบบ
เอ้ยกดผิด
แบบอ่ะไม่อายุเท่าไหร่ไม่รู้อะเอาเป็นว่า
รอแป๊บ
ก่อนเรียนจบ ช่วงที่เป็นนักศึกษาอะไรเงี้ย แบบทำงานเป็นเอาเป็นว่าทำงานเกี่ยวกับดนตรีละกัน ดนตรี แล้วก็ต้องไปโรงเรียนสอนดนตรีถูกไหม แล้วทีเนี้ยก็ได้ยินเสียงดนตรีไทยทั้งๆที่จุดที่เราไปน่ะมันคือดนตรีสากล ได้ยินเสียงดนตรีไทยแล้วก็นึกว่าอ๋อ ที่นี่มีสอนดนตรีไทยด้วยก็ได้ยินอย่างนั้นละคือแบบมีทางพาร์ทไทม์เนี้ยก็ไปสัปดาห์ละ สัปดาห์ละวันก็คือแบบ อาจจะไปวันเสาร์ทุกก็สี่สี่ครั้งต่อเดือนใช่ไหม ก็ไปทำงาน ก็ได้ยินเสียงดนตรีไทยทุกครั้งที่แบบมีคาบคาบว่างอะไรประมาณเนี้ย เราก็ไม่ได้คิดอะไร จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งมันว่างอ่ะไม่รู้ทำอะไรก็เลยเดินออกไปข้างหน้าไปคุยกับ กับที่แบบพวก reception อะไรพวกเนี้ยว่าแบบไปไปเมาท์มอยว่าแบบพี่นี่นี่มาสอนดนตรีไทยด้วยเหรอ ก็คือสัปดาห์ที่สาม เออพี่มีสอนดนตรีไทยด้วยเหรอเขาบอกว่า ไม่มีนะคะครูสอนก็ไม่มีนักเรียนก็ไม่มีมีแค่ระนาดวางไว้ในห้อง <laughs> เท่านั้นแหละ มีแค่ระนาดวางไว้ในห้องแล้วก็แบบอ๋อไม่มีอะไรหรอกก็อาจจะแบบเป็นเป็นทีวีลำโพงจากที่ไหนอาจจะเป็นเสียงจากห้างอาจจะมีกิจกรรม something ซึ่ง แต่มันสามสัปดาห์เลยนะเว้ยที่กูได้ยินอะสามสัปดาห์เลยนะเว้ยก็ไม่อะไรก็คิดไปคิดมา จนกระทั่งคิดจนถึงประมาณสี่ทุ่มจะนอนแล้วกำลังแบบ กำลังแบบเอนหลังลงบนเตียงเลยแล้วดนตรีอ่ะก็ขึ้น ดนตรีขึ้นเหมือนเดิมที่ได้ยินที่นั่นเลย
อืม
<laughs> สะดุ้ง <laughs> สะดุ้งเลยตัวเด้งขึ้นมาจากเตียงวิ่งไปที่ห้องพ่อห้องแม่เลย <laughs> แบบแม่ได้ยินเสียงดนตรีไทย นั่นแหละเท่านั้นแหละ นอนห้องตัวเองไม่ได้ไปอยู่สองสามวัน แต่อันนั้นคือมันชัดมากอะบิงจะเป็นคนที่ไม่เห็น มีได้กลิ่นบ้างแต่ก็กลัวคิดว่าตัวเองหลอนไงแบบคิดไปเองจิตใต้สำนึก psychology พยายามคิดให้เป็น science ที่สุดแต่ก็แบบ แต่เสียงมันชัดมากเลยนะเว้ย ชัดมากมันชัดมากเสียงแบบ ไม่รู้อ่ะ แต่คือแบบถ้าถ้าพูดถึงความเชื่อแบบความเชื่อความเชื่ออะไรนะ <chuckles> ความเชื่ออะความเชื่ออะมีเราก็คิดว่าอะถ้าเราเล่นดนตรีเป็น เราก็อาจจะมีครูอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีครูแบบชาติปางก่อนนู่นนี่นั่น บาบาบา แล้วก็อีกความเชื่อหนึ่งก็คือ บ้านอะเป็นเป็นเป็นคนที่มีเชื้อสายมอญ เออก็นั่นแหละอันนี้คือที่ที่แบบที่แบบของเข้ามาหาแต่ว่าหลังจากนั้นน่ะก็คือไม่มีอะไรนะเขาทำบุญแล้วก็จบคือไม่ไม่รู้คืออะถ้าแบบไปถามไปถามอาจารย์ที่โรงเรียนสมัยก่อนก็คือตอนจบมัธยมมาเราก็มีอาจารย์ที่เราแบบชอบคุยเรื่องอะไรแบบนี้ใช่ไหมเขาบอกว่าคงเป็นครูเราแหละคงไม่ได้มีอะไรหรอก
กระดูกไม่พอว่ะ
อะไรประมาณนั้นส่งต่อทางยีนคืออ่ะถ้าพูดถ้าพูดถึงถ้าพูดถึงความเป็นมอญในสายเลือดซึ่งมันมีอยู่ประมาณเสี้ยวน้อยๆเลยอะเสี้ยวน้อยมาก
กระดูกไม่พออ่ะกระดูกหมด
มันแค่แบบย่าเป็นลูกครึ่งเพราะฉะนั้นพ่อก็ต้องเป็นลูกเสี้ยวแล้วบิงก็คือเป็นแบบเป็นเศษ <laughs> เป็นเศษแบบ genetic นิดหน่อย
ต้องไปหากระดูกแถวบ่อทาคุณป่า
ถามว่ามีไหมมีมีมีแบบมีแบบมีความเป็นมอญอยู่
เอาไว้สุด เอาไว้สุดกระดูกบ่อทา
จะไปวิ่งเพลนอย่างนั้นเหรอ
อืม
<coughs> เปิดบอสไปให้ด้วยจะไปแล้ว
ต้องไปหาเนื้อล็อกด้วย
อ๋อได้
เพราะว่าต้องเนื้อล็อกทำอาหาร
ฝาก ฝากเปิดบอสให้ด้วยครับผมจะไปปั๊มเวลต่อ
ใช่แต่พ่อเป็นคนไม่เชื่อเรื่องนี้เลยนะพ่อเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีเลยนะ
น่าจะยังอยู่มั้งไม่อยู่เหรอ
ไม่ไม่ได้ไปดูเลย
ไม่รู้ต้องไปดู
ไม่เชื่อแบบไม่เชื่อ
ไปดูกันดิ ยังอยู่
ตะโกนไม่เชื่อตะโกนคือแบบ
ไหนกำลังครับจะครับลูกธนูอยู่
ยังไงดีอะเดี๋ยวนะ
ตอนธนูในกล่องครับลูกธนูในกล่อง
เล่าให้ฟังก่อน เดี๋ยวปิดปิดหูเล่าให้ฟังก่อน
อืมนะ
<laughs> เล่าให้ฟังก็คือเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรคือพ่อเขาเป็นคนไม่เชื่อเขาเป็นคนแบบวิทยาศาสตร์ที่ prove everything สำหรับเขาอะแล้วเหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่อยากเป็นหมออย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไม่เชื่อไม่เชื่อเรื่องผีเลยแต่ว่าเขาบอกว่าแต่เขาเคยเห็นคนที่ร่างทรงนะตอนเด็กๆอะเหมือนกับว่ามีคนเข้าทรงแล้วเสียงอะเปลี่ยนจริงๆแต่เขาก็บอกว่าแต่ก็ไม่รู้เพราะว่าพิสูจน์อะไรไม่ได้แต่คือเขาเห็นอย่างนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเอ๊ะหรือมันมีจริงๆวะก็เลย <chuckles> นั่นแหละอย่างนั้นแหละก็มีอะไรแบบนั้นอยู่บ้างนิดหน่อยเอ้ยเอาอีกแล้วสนุบะหาเรื่องกันอีกแล้วอะไรประมาณนั้นน่ะก็ก็มีอยู่บ้างมีเรื่องอยู่บ้างแต่ก็คือมันมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นประมาณหนึ่งบ่อยในชีวิตประมาณหนึ่งแล้วก็ไม่เคยคิดอะไรเลยไม่เคยคิดอะไรไม่เคยคิดว่ามันมันมันคือความเป็นเป็นยีนในในร่างกายไม่เคยคิดเลยจนกระทั่งมีพี่คนหนึ่งทักว่าเอ้าก็บ้านเธอเลี้ยงผีมามันก็ไม่แปลกไหมก็แบบอ่ะแปลกเหรอวะอ้าวเออว่ะใช่บ้านกูเลี้ยงผีมาก่อนนี่หว่าเออว่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่มันพิสูจน์ไม่ได้เราก็พยายามคิดว่ามันพิสูจน์ไม่ได้ตอนไม่รู้สิเออก็คงพิสูจน์ไม่ได้จริงๆนั่นแหละ <chuckles> แต่ถามว่าชอบไหม ก็ถือว่าฟังสนุก ๆ ไปก็แล้วกัน ใช้จักรยานในการรับชม เออ มันพิสูจน์ไม่ได้ พิสูจน์ไม่ได้ อุ๊ย แต่ว่าแบบ โอ๊ย อยากเล่าอะ
แล้วไข่ลงยัง
เล่า เล่าเรื่องผีได้ไหม?
ไม่ได้
โอเค <laughs> งั้นก็ปิดไมค์ งั้นก็ปิดไมค์ โอเค อย่างงี้ก็ ใช่ มันก็คือ ไม่รู้อะ คือไม่ได้เจอจัง ๆ ไม่ได้เห็นอะไรแบบ แล้วเราก็ไม่ใช่คนที่ธรรมะธัมโมขนาดนั้น เป็นคนแบบค่อนข้างกวนส้นตีน <chuckles> ในเรื่องอะไรพวกนี้ด้วยซ้ำไป แต่ว่าพอมาเจอน้องแบบ ย้ายที่ทำงานแล้วมาเจอน้องคนหนึ่งที่เขาฟีลแบบ เป็นฟีลแบบแม่หมอประมาณหนึ่ง เป็นฟีลแบบเป็นคนที่ดูดวงได้ เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไร ทำนู่นทำนี่ได้อะ เขาก็จะ เขาเจอมาบ่อยมาก เขาเจอมาตั้งแต่เด็ก แล้วเขาก็เห็น เห็นมาโดยตลอด หรืออะไรอย่างเงี้ย แบบ ไปเจอในห้องน้ำ แล้วก็มาเล่าให้เราฟังใน ไอ้ห้องน้ำเดิม เน็ตหลุดแล้วเปล่าเนี่ย ไอ้ห้องน้ำเดิมที่เราแบบ ที่เราไม่เจออะไรอะ กลายเป็นว่าน้องเขาเป็นคนที่เจออะ มันก็เลยแบบ เออ แล้วน้องเขาเจอตั้งแต่เด็ก ทุกวันนี้คือเขาแบบกำลังดำรงอาชีพเป็นหมอดูแล้วเรียบร้อย เพราะว่าเหมือนเขามีของ เขาเชื่อ เขาเชื่อในอดีตชาติ เขาเชื่อใน พลังงาน อะไรอย่างเงี้ย คือทาง ทางบ้านเขาเห็นหมด พ่อเขาเห็น น้องเขาเห็น ตัวเขาเองก็เห็น มันก็เลยแบบ เออ แต่มันแบบเขามาเล่าก็สนุกดี เขาเคยเล่าประมาณว่า ด้วยความที่ อะ น้อง น้อง น้องมีแฟน น้องมีแฟนเป็นทหารชายแดนภาคใต้ ก็ซึ่งก็คือนราธิวาส ฟีลแบบ war zone เลยถูกเปล่า แล้วมันมีอยู่จังหวะหนึ่งที่น้อง แบบแฟนน้องเขาไปหาที่ ที่บ้านเขา เอาเป็นว่าเขาไปหาที่บ้านแล้วกัน แล้วเขาก็เอารถไปด้วย คือแฟนขับรถไปหา แล้วแฟนก็ทิ้งรถไว้ <chuckles> ตระกูลไสยเวท <laughs> ต้องกือสุกุนะ อะไรงี้เปล่า <laughs> เอาเป็นว่า เออ ก็คือแฟนอะทิ้งรถไว้ให้ ให้ผู้หญิงใช้ แล้วกลายว่าผู้หญิงอะต้องเอารถไปคืนที่นราธิวาส ผู้หญิงก็เลยขับรถไปจากระยอง คือเหมือนกับว่าทะเลาะกับใครที่ระยองเนี่ยแหละ แล้วก็ขับไปลงนราธิวาส ด้วยอายุที่แบบ ยี่สิบสาม อะ ขับรถแบบไกลมาก ขับรถแบบยิงยาวแบบ สองสาม วันอะ แล้วมันก็ต้องเพลียใช่เปล่า ขับรถระยะไกล แล้วก็พอเพลีย คือนาง นางจะเป็น มีคนมีความเชื่อไง นางก็จะไหว้ ไหว้ดิน ไหว้แผ่นดิน นางเชื่อว่าแผ่นดินนี้ให้ชีวิตนาง นู่นนี่นั่น นางไหว้พวงมาลัยรถว่าแบบ ให้ ให้คุ้มครองนาง อะไรอย่างเงี้ย เออ มันไกลมาก ใช่ ให้คุ้มครองแบบเหมือนเขาไหว้ เขาไหว้ เขาฟีลแบบเขาไหว้แม่ย่านางนั่นแหละ แล้วเขาก็ เขาเพลีย เขาก็เลยจะจอด จะจอดงีบที่หาดใหญ่ ซึ่งไอ้ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย มันไม่ควรที่จะขับในช่วงกลางคืนอยู่แล้ว มันควรจะถึงก่อนพระอาทิตย์ตก เพราะว่ามันเป็นจุดที่อันตราย นางก็เลยแบบ แต่นางเพลียมาก นางไม่ไหวแล้ว ตอนนั้นประมาณแบบ ห้าโมง หรือแบบ หกโมง ประมาณเนี้ย อยู่ตรงหาดใหญ่เองอะ นางก็ นางก็เลยไหว้พวงมาลัยแล้วบอกว่าหนูขอนอนสิบนาที แล้วคือโทรศัพท์อะแบตก็จะหมด มันไม่มี power bank ไม่มีอะไรใช่ไหมตอนนั้นก็ไม่มีแบตแล้ว พอแบตจะหมดอะนางก็เปิด จี พี เอส ไม่ได้ เปิด จี พี เอส ไม่ได้ เปิดได้แค่แบบสัญญาณปกติที่แบบโทรศัพท์ได้อะนางบอกว่านางจะตั้งนาฬิกาปลุกอะแม่งก็เสียงแบตแบบแบบน้อยมากจริงๆอะ นางก็เลยแบบ ก่อนนอนนางก็ไหว้พวงมาลัยว่าแบบว่าหนูขอนอนสิบนาทีนะ ถ้าเกิดว่าขอให้หนูแบบตื่นสิบนาทีนะขอให้หนูตื่นอย่าให้มีอะไรเกิดขึ้นขอให้โทรศัพท์ปลุกเหมือนเดิม นางก็เลยพอไหว้พวงมาลัยเสร็จนางก็หลับ ของีบไปนิดนึง แล้วนางก็ ได้ยินเสียง ตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้วสามรอบ <clears throat> ไอ้ตื่นได้แล้วสามรอบเนี่ย นางก็ตื่นสะดุ้งตื่น ฟ้านี่กำลังสีส้มเลยอะแบบฟ้าแบบโพล้เพล้อะ สีส้มเลยแล้วนางก็ตื่นมานางหลับไปครึ่งชั่วโมงสรุปแต่ไอ้ไอ้ตื่นได้แล้วอะก็คือเสียงผู้หญิงมากระซิบข้างหูนางก็ตกใจนางก็รีบ ขับรถต่อไอ้จังหวะที่นางขับรถต่อเนี่ยมันก็ต้องมีจังหวะที่แบบ หลับในบ้างอะที่แบบปุ๊บหลับในหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วนางก็แบบ มองกระจกหลังอะ คือคือมองกระจกหลังแล้วก็ พูดว่าแบบพี่หนูไม่คิดเลยอะ พี่หนูไม่คิดเลยอะว่าเขาจะรักหนูขนาดนี้ เขานั่ง สงบเงียบเรียบร้อยมากเลยพี่ใส่ชุดขาวยิ้มอยู่หลังรถ อยู่เบาะอยู่เบาะหลังรถ อ่ะเป็นไม่ไม่เลยขนมปัง <chuckles> เนี่ยพี่หนูซึ้งใจมากเขาหนูไม่คิดว่าเขาจะรักหนูขนาดนี้ ถ้าถามว่าเขาคือใครเขาคือแม่ย่านาง คือแบบโอ้โหขนลุกอะคือ <laughs> ในขณะที่รถเราออกจากศูนย์มาขับเลยกูไม่มีการอัญเชิญกูไม่มีการเจิมอะไรทั้งนั้น คือแบบว่าจริงพี่หนูเห็นจริงๆคือตอนที่หนูกำลังแบบมองกระจกหลังหนูจะเห็นเขานั่งยิ้มอยู่ทุกครั้ง แล้ววันนั้นน่ะ พี่หนูให้พี่ทายว่าหนูอะถึงนราธิวาสกี่โมง วันนั้นก็คือนางถึงนราธิวาสสี่ทุ่ม <chuckles> ถึงสี่ทุ่มพอเจอแฟนอะ แฟนก็บอกว่าโหกูเป็นห่วงมึงมากเลยนะเนี่ยคือกูแบบจุดธูปบอกเจ้าที่ทุกทางเลยว่าแบบขอให้มึงมาถึงขอให้มึงมาถึงอะประมาณนั้นอะประมาณนั้นเลย ก็คือถึงนราธิวาสสี่ทุ่ม มันไม่ได้เรื่องน่ากลัวนะแต่คือ รู้สึกว่า ก็นิดนึงอะ <chuckles> ก็มีความนิดนึงว่าแบบเอ้ย เออมีความแบบ อืมนิดนึงอะนิดนึงความเชื่อความเชื่อ เป็นความเชื่อฟังขำๆอย่าซีเรียส แต่ว่าน้องคนเนี้ยอะเล่าต่อแล้วกันในนี้เขาไม่อยากฟังแล้วเล่าต่อ <laughs> ก็เล่าต่อน้องคนเนี้ยด้วยความที่บ้านเขาอะมีลูกสาวสามคนเป็นสามใบเถาเอาเป็นว่าน้องชื่อพีแล้วกันน้องพีน้องพีเป็นสามใบเถาน้องพีก็มีพี่มีพี่พี่ก็แต่งงานไปมีน้องสาวก็เป็นน้องสาวก็ยังเล็กอยู่อะไรเงี้ยแม่ก็บอกว่าพีพีอะเป็นลูกแม่นะรู้เปล่าคือทำให้แบบเขาเขาเชื่อว่าการที่ทำให้ตัวเองคลอดง่ายอะคือคือเขาบอกว่าแม่แม่พีบอกว่าพีอะทำให้แม่คลอดง่ายคลอดสบายคือคลอดไม่ยากอะไรเงี้ยเขาถือว่าพีอะเป็นลูกแม่แต่ถ้าคนไหนคลอดยากรอพ่อมาก่อนเนี่ยถือเป็นลูกพ่อนี่คือความเชื่อบ้านเขานะบอกว่าพีต้องบวชให้แม่นะอ่ะอันนี้คือครั้งแรกตอนแรกไอพีก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอ่ะบวชแล้วก็บวชชีชิลไม่มีอะไรไปอยู่วัดก็อยู่วัดอยู่แล้วบ้านไม่ค่อยมีตังค์ปิดเทอมพ่อก็ส่งไปอยู่วัดอะไรเงี้ยก็ไปอยู่กับหลวงตาอยู่กับแม่ชีอะไรเงี้ยเพราะว่าบ้านไม่อยากจ่ายค่าไฟก็เลยส่งไปอยู่วัดแล้วแม่ก็บอกว่าพี่เดี๋ยววันเนี้ยเราไปเก็บดอกไม้พระอรหันต์กันไอเด็กสาว <laughs> อายุสิบห้าเก็บดอกไม้พระอรหันต์ happy เลยเฮ้ยน่ารักจังเลยเก็บดอกไม้บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเดินตามแม่ชีไปนะสี่ทุ่มห้ามออกจากกฎนะนั่งตรงนี้ห้ามออกจากกฎนะนั่งสมาธิภาวนาไปนะลงมาอีกทีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ชีมารับตีสามตีสามตีสี่เดี๋ยวแม่ชีมารับก็คือนั่งกลางป่าสรุปมันคือการบำเพ็ญกุศลกลางป่าตอนอายุสิบห้า <chuckles> แล้วไอพีก็ร้องห่มร้องไห้มาแม่หนูไม่อยากไปหนูกลัวใช่เขามีของกันทั้งบ้านฝั่งผู้หญิงอะเออฝั่งผู้ชายอะเห็นแต่คนแม่เขาว่าไม่เห็นแต่แม่เขาเป็นสายปฏิบัติธรรมเออก็คือนั่นแหละไอพีก็ร้องไห้แบบหนูหนูอยากลงหนูต้องขึ้นเขาขึ้นป่ามันคือป่าช้าไงมันคือป่าช้าเก็บดอกไม้พระอรหันต์อะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ยแม่ชีก็บอกภาวนาภาวนาไปพีภาวนาไปก็ภาวนายุบหนอพองหนอภาวนาหนออะไรของนางไปอ่ะเราก็ไม่รู้นะสักพักนึงอ่ะคือไปนั่งใต้ต้นไม้นั่งสมาธิอยู่ในกรดแล้วแม่ชีก็ย้ำว่าอย่าออกจากกรดเด็ดขาดเราก็ไม่รู้เว้ยพี่หนูก็ไม่รู้อะพี่สักพักนึงมีเสียงหนูหนูก็ภาวนาภาวนาภาวนาใช่ไหมแล้วก็มีเสียงมีเสียงมาข้างหูแล้วถามว่ากลัวเหรอไม่ใช่เสียงแม่ไม่ใช่เสียงแม่ชีด้วยเสียงใครก็ไม่รู้ถามว่ากลัวเหรอพี่ก็แบบว่าไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว <laughs> ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวก็ภาวนายุบหนอพองหนอภาวนาหนอ <chuckles> มันก็เล่าของมันอะมันก็ร้องห่มร้องไห้อยู่ในกฎแล้วมันก็ได้ยินเสียงได้ยินเสียงแบบแบบเป็นเศษไม้ที่แบบลากไปลากมาแบบลาก อย่างเงี้ยทั้งคืน จนกระทั่ง มันมารู้อีกทีว่าเสียงผู้หญิงอะ มันไปนั่งอยู่ใต้ต้น ตะเคียนมั้ง เออ ใต้ต้นตะเคียน ก็เลยมีเสียงผู้หญิง อันนี้ที่เขาบอกนะ อะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นเสียงต้นตะเคียน อะ แต่เสียงลากอะ เขาบอกว่าสมัยก่อนน่ะ มีนายพรานเขาชอบล่าสัตว์แถวนี้ เขาก็ลาก ลาก ลากหมาลากหมูอะผ่านไปผ่านมา แล้วก็เหมือนเขาก็โดน ลอบฆ่าอะไร something อะ โดนยิงทิ้งกลางป่านั่นแหละ แล้วก็ยังมาล่าสัตว์อยู่ แบบเหมือนจิตวิญญาณก็ยัง ยังยึดติดกับการล่าสัตว์อะไรเงี้ย อืม นั่นแหละค่ะ เก็บดอกไม้พระอรหันต์นะทุกคน อย่าโดนแม่หลอก <laughs> เพราะ เพราะว่าน้องพีโดนแม่หลอกไปแล้วหนึ่งทีนะคะ เรื่องมันดูโคตรต่างจังหวัดเลย ใช่ มันคือจังหวัดหนึ่งในภาคกลาง จังหวัดที่พูดเหน่อๆ แต่ว่าตอนนี้เขาอยู่กรุงเทพนะ เขาเป็นคนกรุงเทพ แต่ว่าตอนอยู่วัดเงี้ยไปอยู่ต่างจังหวัด ตอนปิดเทอม ก็มี มี มี มันสนุกนะ สนุก นางเล่า โห นางเล่าหลายเรื่องมาก เรื่องที่พ่อนางเจอเป็นอะไรที่แบบ โห สนุกมากอะ เรื่องที่พ่อนางเจอก็คือแบบ อ่ะ อธิบายคร่าวๆ รวบๆเลย ให้มันไม่รู้ภารกิจ เอาเป็นว่า พ่อนางต้องไปชิงตัวประกัน แล้วชิงออกมา สรุปตัวประกันมีคนชิงไปให้แล้ว แต่ว่าที่ตัวเองชิงออกมาเป็นศพ <laughs> คือแบบแบกศพกลับมาที่ฐาน นางเล่าสนุกเล่าสนุก สนุกจริง มีเรื่องเยอะมาก มีเรื่องตามเขื่อนแบบแก่งกระจาน คือด้วยความที่นางเดินทางเยอะ เดินทางเยอะ แบบเรื่องบนท้องถนนก็เยอะ เรื่อง เรื่อง เรื่องเยอะ มี อ้อ มีอีกเรื่องนึง อาจเป็นเรื่องในครอบครัวเล่าได้ ก็คือเดินทางตอนกลางคืน บอกว่าพ่อเขาเนี่ยชอบขับรถเที่ยวตอนกลางคืน เพราะว่า มันโล่งดี มันโล่งดีใช่ไหม แล้วก็ มันโล่งดีแล้วก็ มันไม่ร้อน เพราะว่าเขา เขาบอกว่าการเปิดแอร์รถเนี่ย มันทำให้กินน้ำมัน ถูกป่ะ คือบ้านนี้ประหยัดมากอะ ส่งลูกไปอยู่วัด ปิดเทอม แล้วก็ขับรถไม่เปิดแอร์ เพราะว่ามันกินน้ำมัน วิทยุไม่เปิด เพราะว่าสัญญาณไม่ดีออกต่างจังหวัด <clears throat> ทีเนี้ย พอไม่เปิด พอไม่เปิดแอร์อะ ก็คือ เปิดกระจก แล้วขับรถไป กลางคืน ต่างจังหวัด ดึกๆ สิ่งที่ทำให้ entertain พ่อเขาได้ keep keep เอ่อ ให้พ่อแบบ stay awake ได้อะ ก็คือ ต้องให้น้องพี่เนี่ยร้องเพลง อัน พี่น้องพี่เนี่ย น้องพี่เนี่ยเป็นคนที่เสียงดี เสียงหวานมาก เสียงแบบคนแบบ เป็นคนที่ร้องเพลงลูกทุ่งได้อะ แต่แค่หลงคีย์นิดหน่อย แต่ <laughs> ก็ไม่เป็นไร ก็คือ ก็คือเสียงดี เสียงนางแบบนางมีเอื้อนมีอะไรอะ ซึ่ง คนกรุงน่าจะร้องยากอะ เสียงลูกทุ่งอะ มันเป็นเพลงที่มันยาก ร้องยากอะ นางร้องเพลงได้ นางก็ร้องเพลงลูกทุ่ง ทีเนี้ยเขาขับรถไปใช่ไหมมีน้องสาวของพี่อยู่ข้างหลังน้องสาวพี่เนี่ยให้ชื่อว่า ชื่ออะไรดีวะชื่อบีละกันอ่ะบีกับพีอ่ะน้องบีนั่งอยู่ข้างหลัง ไอพีนั่งอยู่เบาะหน้ากับพ่อ พ่อไม่เปิดไม่เปิดวิทยุเปิดหน้าต่าง แล้วพ่อก็ พี่ร้องเพลงดิ ก็ร้องร้องเพลงสักพักหนึ่งได้ยินเสียงแบบ ได้ยินเสียงคลออะมาตามลม มันก็ร้องแล้วมันก็ ชะงักแบบเอ๊ะ พอมันเอ๊ะปุ๊บ พอเอ๊ะปุ๊บพ่อก็แบบเฮ้ยอยู่ร้องทำไมเดี๋ยวกูหลับ มันก็อ่ะร้องใหม่ สักพักได้ยินเสียงคลออีก แบบพ่อ หนูได้ยินเสียงเสียงอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยลองร้องไปเถอะ พ่อหนูขอร้องแบบไม่เปิดหน้าต่างได้ไหม เฮ้ยไม่เปิดหน้าต่างมันก็ร้อนสิวะ อ่ะร้องก็ร้อง พอพอร้องปุ๊บมันมีเสียงคอจริงๆคือ มันมันชื่อเพลง มันชื่อเพลงอะไรวะอะไรแตงแตงไม่ใช่แตงโมแตงโมอ่ะ <laughs> น้องไก่ทำเอฟเฟกต์มันมีเสียงแบบมันชื่อเพลงสาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณ something ประมาณนี้อ่ะเออแล้วแล้วมันก็มีเสียงร้องตาม แล้ว ไอ้จังหวะที่ เป็นจังหวะที่ขับรถไปอ่ะ เหมือนเขา feel ได้ว่าเขาขับอยู่ที่เดิม แล้วก็แบบคือคือด้วยความที่น้องพี่เนี่ยมันจะเป็นลูกทหารเนาะก็จะรู้ว่า จริงเหรอหลุดชื่อเหรอ <laughs> น้องพีอ่ะ ก็ ก็คือเห็นหลัก หลักกิโลอ่ะนางจะสังเกตหลักกิโลเป็นนางจะสังเกตเป็นนางจะเดินป่าเป็นตั้งแคมป์เป็นด้วยความที่นางเป็นลูกทหารนะ นางก็บอกว่าพ่อหลักกิโลเนี้ยเราขับผ่านมาแล้วเราขับผ่านมาหลายรอบมากๆแล้ว เขาก็เลยพ่อมันก็เลยเริ่มเลิกลักเลิกลากพ่อก็เลยเริ่มเลิกลากพ่อก็เลยแบบเฮ้ย ช่วยกูดูหน่อยดิช่วยกูดูหน่อยอะไรเงี้ยกลายเป็นว่า ขับวนอยู่เรื่อยๆแล้วก็มีเสียงคลอเพลงอยู่เรื่อยๆแล้วก็เห็นผู้หญิงโบกรถ ด้วยความที่พ่อเขารู้ใช่ไหมพ่อเขาพ่อเขาก็เป็นคนที่เห็นน่ะพ่อเขาก็ขับผ่านเลยผ่านไม่สนใจ พักพักหนึ่งโบกอีกแล้วสักพักหนึ่งโบกใหม่ผ่านไปผ่านไปสองสามกิโลโบกใหม่อะไรเงี้ย ก็เริ่มเริ่มแบบไม่ดีแล้วทางไม่ดีแล้วน้ำมันก็เปลืองน้ำมันก็ไปเรื่อยๆ อะไรเงี้ย ทีนี้ มีรถ บรรทุกผ่านมาพอดี ก็เลยโบกให้รถบรรทุกอะ ช่วย รถบรรทุกก็บอกว่าเว้ยเส้นนี้ไม่มีใครเขามาหรอก เขาก็เล่าให้ฟังเขาก็เลย ช่วยขับนำให้รถบ้านเนี้ยตามไปถึงออกไปได้ สรุปเขาก็ไปรู้ว่า เขาก็ไปรู้ว่า ไอ้ ผู้หญิงอะ ที่โบกอะ เป็นคนสติไม่ดี นั่นแหละ อาจจะโดนอะไรสักอย่าง พยายามมาหาความช่วยเหลือ แล้วก็ไม่มี ทุกคนก็กลัวไง คือด้วยความที่สภาพมันออกมาหาความช่วยเหลืออะ คนก็นึกว่าเป็นผีอะ ไม่มีใครคิดว่ายังมีชีวิตอะ สุดท้ายก็ ก็นั่นแหละ ก็แถวนั้นก็คือตาย แล้วเพลงที่เขาชอบมันคือเพลงที่ ไอ้น้องพีมันร้องพอดี เขาก็เลยร้องเพลงตาม อ่ะ จบ เรื่องนี้จบ เรื่องนี้จบ เรื่องนี้ เรื่องนี้เล่าได้ <laughs> มันมีเรื่องประมาณเนี้ยเยอะนะ เรื่องประมาณว่าแบบโดน โดนกระทำชำเราข้างทางแล้วก็ตายอะไรโคตรเศร้าเลย มันเป็นเรื่องที่แบบน่าเศร้าอะ แต่มันก็คืออาจจะเรื่องมันเกิดตั้งแต่สมัยก่อน แล้วก็เราก็คาดหวังว่ามันจะไม่เกิดใหม่ในปัจจุบัน โอเค กลับไปเล่นเกมแล้วนะ <laughs> กลับไปเล่นเกมแล้วนะ